สวัสดีค่ะ น้องๆ พบกับพี่อ้นนะคะในช่วง Happy Time ช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ซึ่งพี่อ้นเนี่ยจะนำน้องๆเนี่ยมาทำงานประดิษฐ์น่ารักๆที่เราสามารถที่จะเก็บเอาไว้เป็นชิ้นงานแล้วก็ใช้เองได้ด้วย น้องๆเห็นไหมคะ แบบนี้ที่เราเห็นตามท้องตลาดนะคะ ราคาเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบ บาทขึ้นไปจนถึงร้อยกว่าบาทก็มีนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะทำเอง โดยใช้วัสดุใกล้ๆตัวของเราเนี่ยแล้วก็ราคาไม่แพงเลยเนี่ยได้จะดีมากๆเลย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่อ้นจะมาสอนวิธีการทำที่หนีบกระดาษนี่แหละค่ะ หรือว่าเราจะเอาไว้หนีบรูปสวยๆของเราก็ได้นะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันค่ะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีปูนพลาสเตอร์ค่ะ รวมถึงน้ำเปล่านะคะ แล้วก็แก้วผสม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือตะเกียบค่ะ เอาไว้ดัดขดลวดที่เราจะใช้ แล้วก็นอกจากนี้เรายังจะใช้พิมพ์ที่เราหาง่ายๆนะคะ ในครัวเรือนก็คือถ้วยน้ำจิ้มพลาสติกค่ะ เราสามารถไปขอคุณแม่มาได้นะคะ สักหนึ่งถ้วย เพื่อจะมาทำงานประดิษฐ์ในครั้งนี้ ต่อไปนะคะก็เป็นอุปกรณ์การลงสีค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่พู่กันนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้หลายๆขนาดแล้วแต่พื้นที่ที่เราจะใช้เพ้นท์ลงไป นอกจากนี้เรายังจะใช้สีโปสเตอร์ หรือว่าสีอะคริลิกก็ได้หลายๆสีนะคะ หรือว่าเลือกเฉพาะสีที่เราจะใช้ก็ได้ หลังจากนั้นถ้าอยากจะให้งานของเราเนี่ยเงางามแล้วก็มีสีสันที่สวยขึ้น ก็สามารถที่จะพ่นแลกเกอร์นะคะ ที่เป็นลักษณะของสเปรย์หรือว่าเป็นแบบแลกเกอร์ที่ทาด้วยพู่กันก็ได้ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ น้องๆสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ตกแต่งได้ตามที่ใจเราต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นหินสี หอยเล็กๆ หรือว่ากากเพชรในแบบต่างๆนะคะ ดอกไม้ หรือว่าจะเป็นรูปดาวก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเชือก แล้วก็ แล้วก็ตัวเกสรดอกไม้ค่ะ ต่อมานะคะก็คืออุปกรณ์สำคัญเลยที่เอาไว้ใช้ประดิษฐ์ที่หนีบรูปนะคะ นั่นก็คือลวดค่ะ ลวดขดนะคะ แล้วก็ที่หนีบกระดาษ รวมถึงคีมหนีบลวดด้วย เพื่อเอาไว้ใช้ขดลวดตามไซส์ที่เราต้องการค่ะ สำหรับอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็จะมีกาวค่ะ แล้วก็กรรไกรเผื่อสำหรับเราเอาไว้ตัดอุปกรณ์ แล้วก็แตะติดอุปกรณ์ค่ะ เมื่อเราเรียนรู้แล้วนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง คราวนี้ก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่นำลวดขด นี้นะคะ เอามาทำให้เป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็กะสักประมาณ สามสิบ เซนหรือว่าหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเพื่อที่จะให้ขนาดที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็ นำไม้หนีบตัวนี้เนี่ย นำมา ขดเข้ากับลวดที่เมื่อสักครู่นี้เราตัดออกมาได้นะคะ เราจะทำการยึดไม้หนีบกับลวดเข้าด้วยกันนะคะ ด้วยการนำลวดเนี่ยสอดเข้าไปที่รูของไม้หนีบตรงนี้ แล้วก็ พันเข้าไปด้วยกัน ให้แน่นเลยค่ะ กะให้ กะให้ ปมที่เราขดลวดเอาไว้นี่นะคะ เข้ามาอยู่ตรงกลาง ระหว่างตัวก้านหนีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ชูไม้หนีบให้หงายขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อเราจะได้หนีบกระดาษโน้ตหรือว่ารูปที่เราจะนำมาติดไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำขดสปริงกันแล้วล่ะค่ะ ด้วยอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้เสริมนะคะคือตะเกียบแบบนี้นะคะกลมๆแบบนี้ กะให้ห่างจากจากตัวปลายไม้หนีบสักประมาณสามเซนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เริ่มขดสปริงกันเลยค่ะ เราจะขดสักประมาณสิบรอบนะคะ เวลาขดเนี่ย กะให้อยู่ชิดๆกันนะคะ อย่าให้มันห่างกันมากเกินไป นับไปด้วยนะคะเอ๊ะครบสิบรอบหรือยังเดี๋ยวเกินนะคะ แต่เอาว่าเรากะนะคะ ประมาณสิบรอบแล้วก็ให้เหลือช่วงก้านอีกนิดนึงประมาณห้าเซนตรงนี้ นะคะเพื่อที่ว่าเราจะทำฐานเอาไว้ ในการที่จะยึดกับปูนพลาสเตอร์ข้างล่างค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็ดึงตะเกียบออกมาเลยเราก็จะได้สปริงอย่างที่เห็นนี้ ดัดอีกนิดนึงเพื่อให้มันตรง นี่ นี่เราก็จะได้สปริงแบบนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกะออกมานะคะสักสามเซนเท่ากันเลย เท่ากับข้างบนค่ะช่วงสามเซนนะคะแล้วก็ ทำฐานลวดที่จะยึดกับตัวปูนพลาสเตอร์ด้านล่าง ด้วยการขดเป็นวงกลมแบบนี้ เห็นไหมคะแค่นี้เองเราก็จะได้ก้านหนีบรูปหรือว่าก้านหนีบกระดาษโน้ตแล้ว จัดตกแต่งตัวสปริงให้อยู่ในระเบียบเท่าๆกันนิดนึงจะได้สวยๆนี่ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาดูวิธีการหล่อปูนพลาสเตอร์นะคะ สำหรับปูนพลาสเตอร์นะคะเราก็จะผสมสองส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะสำหรับไซส์ถ้วยน้ำจิ้มขนาดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ปูนแค่สามช้อนก็พอค่ะ หนึ่งนะคะสอง แล้วก็ สามแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำไป เมื่อเราผสมปูนได้นะคะปูนที่ออกมาเนี่ยจะมีลักษณะเหลวๆแบบนี้นะคะ เหลวๆแบบนี้ จะมีความหนืดข้นเล็กน้อยแต่ก็จะไม่มากเท่าไหร่ อ่าเราจะมาเทกันแล้วนะคะ วิธีการเทนะคะเราจะ จับตัวหนีบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้ว เราก็ เทปูนลงไปเลย ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปูนจะแห้งในประมาณ ห้า นาที น้องๆถือเอารอไว้นิดนึง ในระหว่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะประดับตกแต่งอุปกรณ์อะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะ อย่างพี่อ้นเนี่ยก็คิดว่าจะประดับตกแต่งด้วย เชือกสีนี่ก่อนดีกว่า สุดตรงนี้ผมก็จะตัดออกแล้วนะคะ ปูนใกล้แห้งแล้วค่ะ ครูอ้นจะต้องรีบจิ้มลงไปใหม่ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเรายังต้องการประดับ อุปกรณ์ตกแต่งอื่นก็สามารถทำได้ ลายพวกนี้เราต้องคิดเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามาคิดตอนที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ทันปูนนะคะ เดี๋ยวปูนจะแห้งซะก่อน เราก็รอปูนให้แห้งอีกแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ปูนก็แห้งแล้วละค่ะ เราจะมาแกะพิมพ์กันนะคะ โอเค ใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ในการตัดขอบนิดนึง แล้วก็ค่อยๆฉีกพิมพ์ออกมา ค่อยๆแกะออกมานะคะ แล้วก็จะได้เป็น ปูนพลาสเตอร์ที่เป็นพิมพ์สำเร็จแบบนี้ค่ะ เมื่อน้องๆนะคะ ได้แกะพิมพ์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการลงสีแล้วล่ะค่ะ ก็ค่อยๆเพ้นท์ริ้วสายรุ้งของเราไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อริ้วสีชมพูแรกของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเราก็จะลงริ้วที่สองแล้วนะคะ เราสามารถจะเลือกเพ้นท์ได้ตามที่ใจเราต้องการเลยนะคะ เราจะ ใช้เทคนิค ตามที่เราถนัดก็ได้ในการผสมสีในการคละสีกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างคุณอ้นอยากจะ ผสมระหว่างสี ฟ้าแล้วก็สีน้ำเงิน ก็สามารถที่จะ ผสมสีให้ดูแล้วมันกลืนๆเข้าไปได้อย่างนี้เหมือนกัน ที่สำคัญนะคะ เราต้องพยายามลงสีให้เต็มพื้นที่นะคะ อย่าให้เหลือพื้นที่ขาวๆของ ของปูนเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลงแลกเกอร์แล้วเนี่ย แลกเกอร์จะไม่ติดค่ะ ถ้ามีสีแลกเกอร์ถึงจะติดได้ ถ้าเกิดเราระบายเลอะเทอะอะไรไปบ้างก็จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวลมาก เพราะว่าศิลปะเนี่ย ถ้าจะเลอะๆเทอะๆหน่อยก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อ่าพอเราเพ้นท์ข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ ถ้าตัวหนีบของเราเนี่ยไม่ได้มีลวดลายอะไรนะคะ เป็น plain เป็น plain ๆอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเพ้นท์สีลงไปได้เหมือนกันค่ะ ลายข้างล่างพี่อ้นทำเป็นริ้วเอาไว้นะคะ ข้างบนพี่อ้นก็เลยทำให้เป็นริ้วด้วยเหมือนกัน คราวนี้เราก็มาประดับตกแต่งรอบๆกันบ้าง ดอกไม้อย่างนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์สามารถติด ปูนได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องใช้กาวแล้วล่ะค่ะ ด้วยการใช้กาวนี่ค่ะติดเข้าไป ถ้าส่วนไหนที่ไม่ติดกาวมันก็จะหล่นลงมา อ่า เสร็จละ ในที่สุดนะคะ เราก็ได้ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์ออกมาแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยน่ารักมากขนาดไหน นี่ งานของเราเองนะคะ มีชิ้นเดียวในโลก เราอาจจะนำกระดาษโน้ตน่ารักแบบนี้นะคะ มาเขียนข้อความอะไรเนี่ย ถึงคนที่เรารักก็ได้ เพื่อที่จะมอบของขวัญชิ้นนี้ที่เราทำเองเนี่ยให้กับเขานะคะ หรือว่าจะเอาไว้หนีบรูปที่เราถ่ายเอาไว้สวยๆ เป็นรูปประทับใจของเราก็ได้เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถทำให้เป็นรูปแบบอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นงานที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นงานของน้องๆที่ไป Super Kids Camp เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ Happy Time เนี่ยก็หมดลงแล้วนะคะ พบกับพี่อ้นได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้พี่อ้นลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ